อ่าโอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Sweet Bonanza คริสต์มาสนะฮะ <coughs> เสียงหลบสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะ ซื้อ figure สี่พัน บ้างเดียวเนาะ มาครับมา สี่พัน บลาย สี่พัน นะครับ มา let's go อืม ไปครับ อืมไปสิบ free spin ฮะ ดอกแรก นิ่ง นั้น กล้วยครับ เอ่อ ลูกพีชฮะ สบู่ฮะ แตงโมไม่มา โอ้โห แม่ง อุตส่าห์ขึ้นไปร้อยนะ แต่ตัวคูณมันน้อยนิดเดียวเองครับ อืม น่าเสียดายครับ น่าเสียดาย ไปต่อมีลูกพีชฮะ อืม สิบสองคูณหกครับ อือหือ แตงโมนะ องุ่นว่ะองุ่นมา กล้วยก็มี อืม คูณยี่สิบห้าฮะ อืม อืม อ่ะ ไปครับ สิบสองครับ อืม นิ่ง นิ่ง นิ่งนิ่งงู อ่ะ ได้ห้า free spin นะ หก อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย หันไม่ <laughs> สองพันหนึ่งแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โห กดตัวสับแป๊บเดียวเอง นะ มา อย่างนิ่งฮะ อย่างนิ่ง อืม ไปฮะ อืม เฮ้ย กล้วยว่ะ กล้วยเยอะ ตัวคูณเยอะ โอ้โห จัดไปเลย <laughs> ตัวคูณเป็นล้านอ่ะ บอกเลย โอ้โห เก้าร้อยฮะ เก้าร้อยกว่า อืม ไปครับ อืม ไปฮะ นิ่งฮะ อืม ได้มาทั้งหมด เอ่อ หกพันสามนะ โอเค สองพันสามเลยนะ อ่ะ มากันต่อฮะ ตาที่สองครับ ตาที่สองหรือที่สามอ่ะ <laughs> จำไม่ได้นะครับ อ่ะ ไป เราลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ ไปครับ อืม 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 นิ่งฮะ อืม เอาวะ ได้มาอีกห้า free spin นะ โอ้โห
Nice.
เอาวะ ได้ nice มานะฮะ อ่ะ ไปต่อ <coughs> เก้าร้อย โอ้ เพียบฮะ อืม กล้วยฮะ ลูกพีชว่ะ แตงโมมีกล้วย ไอ้มีองุ่นแน่ เออ องุ่น เอ้ย แต่มันคูณสี่ว่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> มันคูณสี่อ่ะ มันคูณแค่สี่เองอ่ะ มึงคูณให้มันเยอะกว่านั้นหน่อยไม่ได้ไงวะ ฮะ อันนิ่งครับ นิ่งเข้าไป เอายังนิ่งอยู่ อืม เออ เอาว่ะ โอ้คูณห้าสิบนะ อือหือ ยังฮะ ยังไม่ได้อะไรเลยฮะ ยังนิ่งอยู่ครับ <coughs> เมื่อไหร่จะมาวะ ยังอีก โอ้โห เฮ้ย รอบนี้ รอบนี้หายวะ รอบนี้หายเลยฮะ มาอีกทีฮะ ไป ขอให้เป็นทีสุดท้ายนะครับ ไป สปินฮะ อืม ดอกแรก เออ <coughs> มีแตงโม มีกล้วยครับ หุ้นแปด วัด อ๋อ ไปต่อฮะ กล้วยครับ องุ่น อ่า องุ่นมา ลูกพีชต้องมาต่อ ไม่มาว่ะ ทำไมลูกพีชไม่มาวะ ขาดอันเดียวอีกอะ อืม ไปฮะ อืม โห นิ่งมากๆ ยังอีก อ่ะ กล้วยฮะ อืม หก สิบ สอง สิบแปดครับ ร้อยแปดสิบ ไปต่อฮะ นิ่งว่ะ อ่ะ อ่า องุ่นฮะ ลูกพีชกับกล้วยครับ สวยฮะ มีแตงโมมาเพิ่มฮะ องุ่นต้องมาด้วย ไม่มา แล้วมันมันคูณห้า โอ้โห ดูมันคูณแต่ละรอบ ไม่เกรงใจเงินที่กูซื้อสปินมาเลย <coughs> อื้อหือ คูณซะเยอะเชียว เจ็ดร้อย <coughs> เจ็ดร้อยฮะ จบแล้วครับ โอ้โห อ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะครับผมในคลิปนี้นะ ก็หายไปนิดหน่อยนะ หาย <laughs> ไปนิดหน่อย เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ